สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่หยีเองอยู่ที่โรงเรียนบ้านจันไทยนะคะ วันนี้โรงเรียนบ้านจันไทยของเรามีกิจกรรมคัดเลือกประธานสภานักเรียนค่ะ เดี๋ยวแม่หยีจะพาไปชมบรรยากาศว่า การเลือกตั้งประธานสภานักเรียนของโรงเรียนบ้านจันไทยเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างแบบไหนยังไง ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณครู สวัสดีค่ะคุณครูสุพรรณีแล้วก็คุณครูอุทัยวันคงเจริญนะคะ วันนี้โรงเรียนบ้านจันไทยของเราทำอะไรกันคะ
วันนี้เราเลือกตั้งประธานสภานักเรียนกันค่ะ
โอ้นะคะ ก็คือทำแบบนี้ทุกปีใช่ไหมคะตอนนี้ก็คือเริ่มปีการศึกษาใหม่เรายังไม่มีประธานนักเรียนประธานสภานักเรียนใช่ไหมคะ ตอนนี้เลือกมาถึงระดับชั้นไหนแล้วคะ
ชั้นป .5
ชั้นป .5
ชั้นป .4
ตอนนี้ชั้นป .4 โอเค ก็คือช่วงบ่ายเราก็จะรวมเด็กมาทำกิจกรรมเพื่อเลือกตั้งประธานสภานักเรียนกันใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศนะคะที่เราใช้เป็นสถานที่สำหรับให้นักเรียนโรงเรียนบ้านจันไทยของเรานะคะ ใช้เพื่อมา เลือกประธานสภานักเรียนโรงเรียนของเรานะคะเดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะทีละขั้นตอนที่จุดแรกนะคะ ตรงนี้คือจุดทางเข้า เมื่อนักเรียนมาถึงก็ต้องทำการตรวจสอบรายชื่อของตัวเอง และลงลายมือชื่อนะคะ ดูใกล้ๆอันนี้ก็เป็นนักเรียนที่เป็นอาสาเจ้าหน้าที่ของเรานะคะ เสร็จแล้วจะไปไหนต่อ ตรงนี้ก็คือจุดบริการนะคะ ก็คือรับบัตรลงคะแนนค่ะ อะไรก็กลายเป็นลบกล้อง มานะคะ ก็เดินไปตามทิศทางลูกศรที่กำหนดคุณครูเปียโนสวัสดีค่ะ เดินตามลูกศรมานะคะปึ๊บ ลงคะแนนก็คือบริเวณนี้นะคะ เข้าคูหา ลงคะแนนเลือกตั้งนะคะ เราก็ใช้กล่องพัดลมมาเป็นตัวฉากกั้นนะคะ เป็นการ DIY วัสดุสิ่งของเหลือใช้จากทางโรงเรียนค่ะไปต่อเมื่อลงคะแนนเสร็จแล้ว ก็จะมีลูกศรบอกทิศทางค่ะ เพื่อไปยังหีบลงคะแนนนะคะ นักเรียนก็จะเอาบัตรที่เลือกแล้วเรียบร้อยทิ้งที่โรงหีบตรงนี้ค่ะ โอเคก็จะมีคณะกรรมการคอยให้บริการด้วยนะคะนี่มีคนคอยให้บริการทางเข้าทางออกเสร็จแล้ว ก็จะพาออกไปค่ะ จุดนี้คือจุดอะไรคะ <laughs> จุดทางออกอยู่ตรงนี้นะคะ โอเค
บัตรเสีย
บัตรเสีย
บัตรเสียใส่กล่องบัตรเสียนะคะ
บัตรดีเบอร์2
บัตรดีเบอร์2
ไหนชูสิเบอร์2เราเลือกใส่กล่องบัตรเสียนะคะ
บัตรดีเบอร์ 1 บัตรดีเบอร์ 1
เชียร์ทีมไหนคะ เบอร์ 2 ทีมเบอร์ 2หนูเชียร์เบอร์ไหนคะ
บัตรดีเบอร์ 1
เบอร์ 1 แล้วหนูอะเชียร์เบอร์ไหน เบอร์ 1เหรอ
และก็ขอขอบคุณนะคะที่เลือกและจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดค่ะ
เอาปรบมือปรบมือให้พี่หน่อยปรบมือปรบมือ
ขอบคุณค่ะ
เด็กๆค่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ เห็นหน้าค่าตานะคะของประธานคณะกรรมการนักเรียนของโรงเรียนบ้านจันไทยแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งให้พี่เขาหน่อยนะคะ เดี๋ยวพี่เขานะคะก็จะทำหน้าที่ของตัวเองนะคะ แล้วก็ทำนโยบายที่ดีที่สุดพี่เขาบอกว่าอย่างนี้นะคะ
ดีใจไหม อืม เราชอบไหมเราทำงานเพื่อส่วนรวม เหนื่อยไหมอาถามจริงๆถ้าได้ทำเหนื่อยไหม เหนื่อย แต่ก็ยอมเนาะ อืมน้องเลือกเราแบบคะแนนสูงสุดเลยนะทิ้งห่างเลยนะ ปลื้มไหมล่ะ พี่ป้าแอปเปิลมือให้พี่ป้าขอบคุณค่ะพี่ป้า บ๊ายบายค่ะ